แล้วทำไมต้องใส่เสื้อคู่ด้วยล่ะ
ถ้าเธอเป็นผัวฉัน ถ้าเธอรักฉัน เธอก็ต้องใส่เสื้อคู่กับฉัน อย่างงอแง
ตาห่านคู่ไง
กูไม่เอา มีอะไรไหม
ป่าบอกว่ามาซื้อของให้ผัวแล้วดูซิแวะร้านวิก
มึงด่าแม่ค้า
แล้วไหนละจะเสื้อผัวน่ะ
ก่อนเสื้อผัวระหว่างทางมันก็มีต่างหูสวยๆ เพราะว่าสำเพ็งมันไม่มีอ่ะ ที่นี่เหมามาหมดแล้วมาขายที่นี่ ก็เลยต้องมาซื้อที่นี่ในราคาที่แพงกว่า จบนะ
โซกูด
อืม
หมายถึงนู่นนะโซกูด
อ่าชิบหาย
เจอสักทีนะเสื้อผู้ชายเนี่ย
เสื้อผู้ชายแต่ก่อนหน้านั้นน่ะทั้งตึกมีแต่เสื้อผู้หญิง เราก็ต้องมาดูว่าอันไหนเหมาะสมอยากให้ผัวแต่งตัวอย่างไร ก็ต้องซื้ออย่างนั้นไปนะคะ เพราะว่าผัวจะไม่ซื้อเองเด็ดขาด
นี่ได้พอดีเลยเห็นไหม
อ่า แม่ค้าบอกได้พอดีนะคะ แม่ค้าบอกว่าจริงๆถอดเสื้อลองก็ได้นะคะ สัญญาว่าจะไม่แอบดู <laughs> อ๋อเดี๋ยวจะไปรีกล้องดู
ไม่ได้ละจ้ะ กลัวหนังกำพร้าติดเสื้อแม่ค้าแล้วต้องซื้อ
อ๋อเหรอ
ครับ
เนี่ยสีขาวเนี่ยใส่แล้วเป็นนักศึกษาเลยอ่ะ
เออเป็นไงล่ะเหมือนเหมือนพระเอกไหมโฟคิง
นะ โฟคิงเออใช่ใช่ใช่พี่คะมีเสื้อช็อปขายไหมคะ
ทุกสีที่อยู่บนราวนี้ฉันก็มีหมดแล้วนี่
ผัวเอาเสื้อสีไปซักรวมกันกับกางเกงยีนกางเกงยีนตกใส่เสื้อกูและเสื้อมึงชิบหายหมดเลยค่ะคุณวิทย์กูก็อยากให้ผัวแต่งตัวดีๆอย่าสกปรกทุกคนจะถามกูหมดเลยว่าทำไมคุณให้คุณวิทย์แต่งตัวอย่างนี้ทำไมก็ให้คุณวิทย์ใส่เสื้อโทรมๆทำไมคุณวิทย์ใส่กางเกงอย่างนี้ทำไมดูสกปรกจังเลยหน้าตามึงดีแต่ไม่ได้หมายความว่าแต่งตัวไม่ดีแล้วหน้ามึงจะหล่อเหมือนเดิมนะคะ
อ๋อ ฉันอยากเป็นโฟคิงไงจ๊ะ
ไม่ต้องหรอกโฟคิงอ่ะเป็นโคเรียคิงไปก่อน
<laughs>
วันนั้นจำได้ไหมฉันซื้อสีนี้ให้เธอ
จำได้
แล้วเธอใส่ฉันนึกถึงอะไรรู้ปะ
อะไรจ๊ะ
ผัวกูขับแท็กซี่
<laughs> และก็ซื้อไปห้าตัว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ไม่ต้องใส่แพงค่ะแป๊บเดียวก็ทิ้ง
สามสอง
ทำไม
อ้าวก็เธอบอกให้ฉันถ่าย
ก็มีทุกเฉดกูก็ซื้อทุกเฉดจริงๆเออ
<laughs> เฉดเราสองร้อยห้าสิบก็คูณไปสิจ๊ะ
แล้วไงอะตังกู
<laughs> อ่ะเดินไปสิข้ามถนนไประวังรถด้วยมองซ้ายมองขวาแล้ว
ไม่มีทางม้าลายอ่ะ
<laughs> และก็ซื้อร้านนี้ไปอีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเอ้ยไม่ใช่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนู่นครับฆาตกรอยู่ตรงนู้น
ทางม้าลายอ่ะมาอยู่ตรงนี้แทนทำไมรู้ปะตอนแรกจะให้ผัวเนี่ยใส่เสื้อตาสก๊อต
อ่า
กะว่าให้เหมือนเต๋าสมชาย
อ่าฮะ
แต่เหมือนผู้ชายตัดอ้อยมากกว่า
<laughs>
<laughs> ก็เลยแบบว่าเบรกมาใส่อย่างนี้แทนดีกว่านะคะอย่างนี้ตัวเท่าไหร่คะสองร้อยใช่ไหมคะโอเค
บอกว่าทำไมไม่ซื้อเสื้อตัวนี้ล่ะผ้าไม่ต้องรีดจะได้ประหยัด
คนอื่นใส่แล้วมันดูดี แต่ถ้าอยากใส่ดูแพงตามใจกูเถอะค่ะ นะคะ
<laughs>
มันใส่แล้วมันดูไม่แพง จริงๆแล้วคนอื่นใส่แล้วดูแพงแต่หน้ามึงอ่ะไม่ให้ค่ะกับผ้าชิ้นนี้นะคะ
เออ <chuckles>
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วจ้ะ
นี่ถ้าเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเนี่ย มึงก็ขับแท็กซี่นั่นแหละ
อยากให้ดูแพงไหมล่ะ
ทำไม
ฉันเอาโฉนดบ้านอ่ะเคลือบพลาสติกแล้วก็ห้อยคอใส่ชุดนี้ด้วยจะได้ดูแพง
เขาก็คิดว่ามึงถ่ายเอกสาร โง่
<laughs> เมียผมก็ซื้อเสื้อตัวไหนไปหยิบมาสิ
ก็หลายตัว ห้าตัว ตัวละสองร้อย
นี่เธอกล้าใช้แนทเกษรินถือเสื้อให้เลยเหรอ
น้องแนทคะ แล้วเจอกันค่ะ
<laughs> และก็ซื้อเสื้อหมดนี่ หนึ่งพัน บาทนะครับ
ก็ซื้อไม่ต้องแพงมาก ตึกแพลตินัม
อ่า
ซึ่งราคาส่งไม่มีอยู่จริงหรอกมึง นั่นแหละ
<laughs>
มาทีไรกูก็เห็นได้แค่สองร้อย ไปซื้อข้างนอกก็ตัวละสองร้อยห้าสิบ นั่งขับรถนั่งเรือมาเอากำไรห้าสิบบาท เนี่ยมาซื้อค่ะ ซื้อใส่เองได้
<laughs>
แต่ซื้อไปขายหยุดค่ะมึง
ดูสิเธอพูดจาอะไรน้องแนทขำใหญ่เลยเนี่ย
ฮะ อ่ะก็ให้น้องเขาขำไป เส้นตื้นเองช่วยไม่ได้ เนี่ยกางเกงขาเดฟเนี่ย มีแต่คนถามว่าตอนที่ไปวิวาริศอ่ะ เอาให้คุณวิทย์ใส่ เอาขาเดฟมาให้ผัวกูใส่
อ่าฮะ
หน้าแข้งก็ใหญ่ ตูดก็ใหญ่ ไข่ก็ใหญ่
เออ
ใส่มาเนี่ย ตะแคงข้างมาเป็นลำห้อยมาอยู่เนี่ย
<laughs>
จะใส่ได้ไง ถามว่าทำไมต้องซื้อแต่กางเกง ทำไมต้องซื้อแต่เสื้อ เพราะกางเกงใส่แล้วเนี่ย มันห้อย
ใช่ แขกร่วมงานถามเลยเจ้าบ่าวพิการเหรอมีสามขา
เออ นั่นน่ะสิ
<laughs> อย่าเกิดอารมณ์ทางเพศนะ
ไม่ คันแล้ว แม่ค้าคะ
<laughs>
ขอยืมหลังบ้านหน่อยนะคะ <laughs> อยากได้ไหม เดี๋ยวซื้อให้
<chuckles> ไม่เอาจ้า
ฮะ นะกูคิดว่าถุงป๊อปคอร์น
<laughs>
เออ น่ารัก สีได้ใจกระเทยมาก หลายคนก็บอกว่าทำไมชอบบังคับผัว ถ้าผัวรักเรามันจะทำตาม
แล้วผัวบังคับเมียได้ไหม
ไม่ได้
ผัวชวนเมียไปเต้นแอโรบิกสิบนาทีเต้นไหม
ไม่เต้น จะทำไหมแล้วจะไหม
ไม่มีอะไรจ้ะผัวเต้น
แล้วจะไหมถ้าผัวมันรักมันก็ใส่ตามที่เราซื้อให้นั่นแหละ
เดี๋ยว
ถ้าหวังให้มันซื้อให้หรือว่าให้มันใส่เองเนี่ย อืม อยากบอกว่ามันซื้อกางเกงช้างใส่ทุกวันนะมึง
<laughs> ไม่ใช่ช้างธรรมดาด้วยนะจ๊ะ <laughs> ซื้อเสื้อผัวเสร็จก็มาซื้อชุด อันนี้ซื้อให้ผัวหรือเปล่าจ๊ะ
กูจะซื้อใส่เอง กูถามว่าไซส์ใหญ่มีไหม ไม่มีค่ะ งั้นมึงอยากขายเลยค่ะ ปิดร้านไปเลยค่ะ คนมีอันจะกินอ่ะเขาใส่ไซส์ใหญ่กันค่ะ
<laughs> เออ
ขายแพงด้วย มึง ยังเอาไซส์เล็กๆมาอีก
เออพูดอย่างเงี้ย
คนมีอันจะกินเนี่ยแหละ เขาถึงจะซื้อกันตัวใหญ่
เออ
ผู้หญิงผู้หญิงสวยๆอันแน่จริงปิดที่
พูดอย่างเงี้ยปิดร้านเลย ปิดร้านเลย ปิดร้านตี MadamPam มา
มาด้วยกัน
<chuckles> ไซส์แต่ละตัวที่แม่ค้าหยิบมาไซส์คนอดอยากทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไม่อดอยากก็ขาดสารอาหาร
<laughs>
ตัวเล็กกระปิดหนึ่ง เอ็นดูกูบ้างไหม เนี่ย ใส่ได้ใส่ได้พอใส่เสร็จซิปแตกพลุ
เออ
ประจำ
<laughs> ปากบอกว่าไม่มีไซส์แต่ก็ลองไม่หยุดเลือกไม่หยุด
ลองไปเถอะตายพรุ่งนี้ตายหรือเปล่ากูก็ยังไม่รู้เลยกูซื้อซื้อไปก่อน ซื้อเผื่อใส่ตอนตาย
เอออาจจะตายนะถ้าใส่ชุดนี้ขาดอากาศหายใจตายซิลิโคนทะลักปาก
ซื้อไปเล่นที่บ้านตัวละหกพันแม่ค้าบอกเลือกเลยมึงจะเลือกอันไหนก็ได้เป็นหนมชั้นเลยมึง
และถุงใหญ่หมดนี่นะครับเมียผมก็ซื้อไป
ไม่ใช่ถุงเดียวค่ะสองถุงค่ะ
โอ้ย
ก็ซื้อเสื้อผัวแล้วก็ต้องซื้อเสื้อตัวเองนี่ค่ะชุดสาวรำวง ซื้อไปสิ
ห้าหมื่นบาท ห้าหมื่น
เออสวัสดีค่ะ
ห้าหมื่น
กูก็คุยกับแฟนคลับอยู่ สาวน้อยกังนำซุน
<laughs>
กลับบ้านค่ะ
ไป
กลับบ้านค่ะ thank you ค่ะ
<laughs>
ค่ะถ้าไม่มีไซส์ใหญ่คราวหลังไม่ต้องมาขายแล้วนะคะปิดร้านไปเลยค่ะ